สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องไปเที่ยวภูเก็ตครับ วันศุกร์วันที่ 21 กุมภาครับ 2568 ครับ ก่อนไปเที่ยวภูเก็ตผมก็นั่งแท็กซี่ไปสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่า ก็ขึ้นเครื่องบินบินลงจังหวัดภูเก็ตครับ พอไปถึงปุ๊บก็เช่ารถไปเที่ยวเมืองกับวัด แล้วก็ส่วนสนามบินจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิก็แล้วก็เที่ยวเมืองเที่ยววัดไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้มีแต่รูปภาพครับส่วนเที่ยววันแรกก็ไปเที่ยวจุดชมวิวสามอ่าว แล้วก็หาดสะปะหาดจารนแล้วก็หาดป่าตองครับ มีวิดีโอให้ดูอย่างแน่นอนครับ ส่วนไปเที่ยวจุดชมวิวดูชมวิวสามอ่าวสวยมากๆเลยครับ มีจุดชมวิวสามอ่าวประกอบไปด้วยมองเห็นด้วยหาดสะปะน้อยแล้วก็หาดสะปะสุดท้ายก็หาดตะลนครับ ส่วนหาดตะปะผมก็ไม่ได้ลงไปเที่ยวลงไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถ แล้วก็ส่วนผมไปเที่ยวหาดตะปะก็สวยมากๆเลยครับหาดทรายสวย แล้วก็หาดตะปะทะเลก็ออกมาเป็นสีเขียวอมฟ้าครับ แล้วก็หาดกาลนก็ทะเลก็สีสวยฟ้าอมเขียว หรือว่าเขียวอมฟ้า เดี๋ยวต้องไปดูเอากันนะครับส่วนแล้วก็พอถึงบ่าย 3 โมงก็ได้ที่พักแถวแถวหาดกาลนครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ แล้วก็เดี๋ยวมีภาพให้ดูอย่างแน่นอนครับ หลังจากได้ที่พักก็ไปเที่ยวหาดป่าตองถึงประมาณ4 โมงเย็นได้ทะเลก็เริ่มสีไม่ค่อยสวยก็เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่นี่จุดชมวิว 3 อ่าวครับ ตอนนี้อยู่ที่ จุดชมวิวอ่าวตะปะน้อยครับ นี่ ที่แรกก็คือ หาดปะปะน้อยอีกที่หนึ่งก็คือหาดปะปะ อีกไกลสุดก็คือ หาดตะลนครับ โอ้สวยครับ ครับ <coughs> ที่นี่หาดกะตะครับจังหวัดภูเก็ตครับ อ๋อสวยครับณวันนี้วันที่ 21 ครับณเวลานี้ ประมาณ บ่ายโมง 59 นาทีครับ โอ้ทะเลสวยมากเลยครับ โอ้ฝรั่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ทะเลสวย เดี๋ยวอมฟ้าน้ำใสนะครับ ที่นี่หาดตะลนครับจังหวัดภูเก็ตครับณวันนี้วันที่ตกวันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ 2568 ครับณเวลานี้ก็ บ่าย 2:27 นาทีครับ โอ้ทะเลสวยมากโอ้ทะเลออกมา เป็นสีฟ้าเลยครับ โอ้หาดทรายก็สวยครับ โอ้สวยน้ำใส ที่นี่หาดป่าตองครับจังหวัดภูเก็ตครับ วันนี้ วันที่ 21 ครับตรงกับวันศุกร์ครับณเวลาที่ 4:28 ครับ